4ประการคือ สัจจะธรรมะทิฏฐิจาคะ ตายแล้วย่อมไม่โศกเศร้าคำว่าทิฏฐิแปลว่าอะไรคะนะอันนี้ก็คือธรรมะ4ประการสำหรับบุคคลผู้ครองเรือนถ้าประพฤติธรรม4ประการเนี่ยตายแล้วก็จะไปสุคติโลกสวรรค์นะเพราะไปที่ไหนๆก็ไปตามกรรมไปตามธรรมตอนนี้พูด ถึงผู้ประพฤติธรรมทำตามธรรมอยู่ก็จะไปสุคติโลกสวรรค์ ในที่นี้แสดงเป็นธรรมะ4อย่างคือสัจจะนะเป็นคนมีสัจจะนะครับมีธรรมะ แล้วก็มีทิฏฐิทิฏฐิทอทงสระอิตอเต่าสระอิทิฏฐิแล้วก็มีจาคะอันนี้เป็นหมวดธรรมชุดหนึ่งสำหรับผู้อยู่ครองเรือนท่านก็เลยถามว่าทิฏฐินี่แปลว่าอะไร ทิฏฐิในที่นี้หมายถึงมีความภาคเพียร มีความพยายามมีวิริยะมีความกล้าหาญบากบั่น อดทนเข้มแข็งต่อเรื่องต่างๆนะอยู่ครองเรือนแล้วก็มีความขยันหมั่นเพียรในการ ทำมาหากินนะไม่ขี้เกียจไม่เกียจคร้านเป็นคนที่เชื่อมั่นในหลักเหตุผลจะได้อะไรจะเลี้ยงตัวเองได้จะต้องเป็นคนที่ขยันเท่านั้นลุกขึ้นมาทำกิจการงานไม่อยู่เฉยไม่นอนกินนะอย่างนี้เรียกว่าทิฏฐิถ้าคนมีอุปนิสัยอย่างนี้ ก็จะเป็นคนที่หลังจากตายแล้วก็จะไปสุคติโลกสวรรค์เพราะมีคุณธรรมสำหรับผู้ครองเรือน ผู้ครองเรือนนี้จะต้องมีเรื่องให้ทำเสมอ ผู้นี้ก็จะมี ธุระหรือมีความรู้สึกอยู่ในใจว่าเราต้องมีเรื่องทำอยู่เสมอ นะจะต้องมีกวาดบ้านถูบ้าน ต้องไป ทำงานโน่นนี่นั่นแสวงหาอาหารต่างๆหาได้แล้วบางทีก็ต้องนึกถึงท่านที่ไม่ได้หาเหมือนเราเช่นพระภิกษุนี่ท่านไม่ได้ทำงานแบบเราไม่ได้หุงหาอาหารก็เอาอาหารไปตักบาตรทำบุญให้ท่านอย่างนี้เป็นต้น คนที่มีความเพียรมีความขยันรับผิดชอบต่อหน้าที่รู้ว่ามีภาระมีกิจต้องทำอยู่เสมอไม่ทอดทิ้งธุระไม่ทอดทิ้งภาระของ การอยู่ครองเรือนอันนี้เรียกว่าทิฏฐิเหมือนคนแบกภาระอยู่นะคืออยู่ครองเรือนนี้ต้องมีภาระ ภาระอันที่หนึ่งก็คือตัวเรือนนั่นแหละเป็นภาระเมื่อเราอยู่ในที่นั้นก็ต้อง มีภาระกับสิ่งนั้นก็คือต้องปัดกวาดเช็ดถูนะ ทีนี้นอกจากนั้นก็มีอะไรอีกล่ะ อาจจะมีแมวสักตัวเป็นไง ก็ต้องเลี้ยงแมวก็ต้องหาอะไรให้แมวกินอีกแล้ว อะไรอีกล่ะก็มีเยอะแยะเนาะเยอะแยะอันนั้นแหละความรับผิดชอบทั้งหลายที่เราแบกหามอยู่ แล้วก็มีความสำนึกอยู่ในใจเสมอว่า มีภาระต้องทำมีภาระต้องดูต้อง ลุกขึ้นมาทำสิ่งต่างๆให้มันเรียบร้อยแล้วก็จะเรียบร้อยจริงก็ไม่เรียบร้อยจริงเพราะว่ามันก็จะต้องทำทุกวันทุกวันทุกวันไปนะอย่างนี้เรียกว่าทิฏฐิทิฏฐิก็คือความเพียรความขยันลุกขึ้นมาทำกิจหน้าที่ ของฆราวาสนั่นเองผู้อยู่ครองเรือนนี้จะต้องมีหน้าที่เยอะนะ พวกที่บางทีเขาฟังอย่างนี้เขาเบื่อนะเขาเลยขี้เกียจทำก็เลยไปนู่น นะไปบวชดีกว่านะอย่างนี้ อย่างพระอนุรุทธะมาฟังเรื่องนี้นะบอกว่าหน้าที่ของฆราวาสมีอะไรบ้างอ้าวเป็นพระราชาแล้วก็อ้าวก็นี่ไง ก็เป็นผู้นำในการทำนาเขาสินะทำนา ถึงหน้าหว่านข้าวก็หว่านข้าว ถึงหน้าไถนาต้องไถนาก่อนเนาะไถนา นะคลาดนาหว่านข้าวดูแลให้ดีต้องมีกิจหน้าที่ต้องทำนะ พอถึงหน้าเกี่ยวข้าวก็ต้องเกี่ยวข้าวเอาขึ้น ยุ้งขึ้นฉางเสร็จแล้ว หน้านาต่อมาอีกหน้าฝนก็ทำแบบเดิมอีกนะอย่างนี้ก็จนถึงขึ้นยุ้งขึ้นฉางหน้านาต่อมาเป็นไงครับ ก็ทำแบบเดิมอีกนะแล้วเมื่อไหร่มันจะจบมีไหม ไม่มีนี่ยอดเยี่ยมมากนะก็คือทิฏฐินั่นเอง <laughs> พระอนุรุทธะฟังตรงนี้ไม่เอาดีกว่า <laughs> บวชดีกว่าเรา <laughs> เป็นฆราวาสที่ดีนี่มันยากเหมือนกันนะฉะนั้นถ้าทำดีอย่างนี้นะไปสวรรค์นะเนี่ย ทำแบบนี้เป็นคนมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่อยู่เสมอ ตัวเองมีอะไรมีลูกก็ดูแลลูกมีภรรยาก็ดูแลภรรยามีสามีก็ดูแลมีบ้านก็ดูบ้านมีหมาน้อยก็ดูแลอย่างดีมีที่ทำงานมีอะไรคือไม่เพิกเฉยไม่ทิ้งธุระ ไม่ทำตัวเหมือนคนไม่มีงานทำเพราะถ้าอยู่ครองเรือนจะต้อง มีงานทำเสมอมีเรื่องต้องรับผิดชอบอยู่เสมอเรื่องแรกที่ต้องรับก็คือ บ้านตัวเองนั่นแหละห้องนอนหมอนมุ้งอะไรต่างๆเยอะไหมครับเนี่ย เยอะนะบางคนแค่กวาดบ้านก็ลิ้นห้อยแล้วหนึ่งวัน <laughs> วันนี้เสร็จเรียบร้อยวันต่อมาเป็นไงครับกวาดอีกแล้ว <laughs> วันต่อมากวาดอีกแล้วมีจุดจบไหม ไม่มีครับนะจบกวาดจนบ้านพังก็ต้องสร้างบ้านใหม่กวาดอีกบ้านหลังใหม่ แต่อย่างนี้เขาเรียกว่าทิฏฐิทิฏฐิแปลว่าความขยันหมั่นเพียรไม่ทิ้งธุระนะครับ อันนี้เป็นคุณธรรมของฆราวาสนะ ถ้าฆราวาสไม่มีคุณธรรมข้อนี้ก็ถือว่าไม่ได้ประพฤติธรรมนะครับนะไม่ได้ปฏิบัติธรรมของฆราวาสนะครับ มี4อย่างนะสัจจะธรรมะทิฏฐิจาคะนะครับแต่ว่าท่านถามแค่ทิฏฐิก็ตอบแค่ทิฏฐิเนาะ